สวัสดีครับ จะพาไปพบกับ 5 สุนัขที่เหมาะกับการเลี้ยงในประเทศไทยกัน ประเทศไทยมีภูมิอากาศที่ร้อนชื้น ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับสุนัขทุกสายพันธุ์ อย่างไรก็ตามมีสุนัขบางสายพันธุ์ครับ ที่สามารถปรับตัวแล้วก็เติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมแบบนี้ และจะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. ชิวาวา ชิวาวานั้นเป็นสุนัขขนาดเล็กครับที่มีความน่ารักและก็มีพลังงานสูง ความเล็กของพวกเขาทำให้สามารถอาศัยในพื้นที่จำกัดได้ดี นอกจากนี้ชิวาวายังสามารถปรับตัวให้เข้ากับอากาศร้อนได้เป็นอย่างดีครับ เพราะมีขนที่สั้น เหตุผลที่เหมาะสมก็คือมีขนาดที่เล็ก ดูแลง่าย ขนสั้น เหมาะกับอากาศร้อน อัธยาศัยดี ชอบการเล่นกับคน 2. บางแก้ว บางแก้วเป็นสุนัขพันธุ์ไทยครับ ที่มีความอดทนและก็มีพลังงานสูง พวกเขามีขนที่หนาช่วยป้องกันแดดและความร้อน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในชนบทได้ดี เหตุผลที่เหมาะสมก็คือเป็นสายพันธุ์ไทยครับ สามารถทนทานต่อสภาพอากาศได้ มีความอดทนสูง ซื่อสัตย์ และก็สามารถปกป้องเจ้าของได้ครับ 3. ชิสุ ชิสุเป็นสุนัขขนาดเล็กถึงกลาง มีขนยาวที่ต้องการการดูแลรักษาครับ แต่พวกเขานั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับการอยู่ในบ้านได้ดี การเลี้ยงในที่ร่มจะช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดได้ครับ เหตุผลที่เหมาะสมก็คือ เป็นสุนัขขนาดเล็กถึงกลาง เหมาะกับการเลี้ยงในบ้าน อารมณ์ดี ชอบการเล่น สามารถปรับตัวกับอากาศร้อน ถ้าได้รับการดูแลขนอย่างดีครับ 4. ปอมเมอเรเนียน ปอมเมอเรเนียนนั้นเป็นสุนัขขนาดเล็กที่มีขนฟูหนา แต่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศร้อนได้ด้วยการดูแลขนให้สั้นลงในช่วงฤดูร้อน พวกเขานั้นมีความฉลาดและก็สามารถฝึกได้ง่ายครับ เหตุผลที่เหมาะสมก็มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก ฉลาดและก็ฝึกง่าย ขนนั้นสามารถปรับความยาวตามฤดูกาลได้ 5. ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์นั้นเป็นสุนัขขนาดใหญ่ครับ ที่มีความอดทนและก็พลังงานสูง พวกเขาชอบการเล่นน้ำซึ่งช่วยคลายความร้อนได้ นอกจากนี้ยังมีอัธยาศัยที่ดี เหมาะกับการอยู่กับครอบครัวครับ เหตุผลที่เหมาะสมเป็นสุนัขที่ชอบเล่นน้ำ ช่วยคลายร้อน อัธยาศัยดี เหมาะกับครอบครัว มีความแข็งแรงและก็อดทนครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ การเลือกสุนัขที่เหมาะสมกับสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยเป็นสิ่งสำคัญครับ เพื่อให้สุนัขนั้นมีความสุขและก็สุขภาพดี สุนัขที่กล่าวถึงข้างต้นนี้ไม่เพียงแต่สามารถปรับตัวให้เข้ากับอากาศร้อนได้ดี แต่ยังมีอัธยาศัยและพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการเลี้ยงในบ้านหรือว่าพื้นที่จำกัด หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนนั้นเลือกสุนัขที่เหมาะสมกับคุณและก็ครอบครัวได้ครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ